ยงกลับมาเลยนะครับ ใต้ฝุ่น โบ รอน ไบรท์และเนสนะครับร่วมกันถ่ายโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับละครเวทีกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับเรื่องเพลงรักของเธอสุนทรภรณ์ The Musical ครับจัดขึ้นเป็นการสดุดีบรมครูนะครับแห่งวงการเพลงครูเอื้อสุนทรสนาน และอนุรักษ์เพลงของวงดนตรีสุนทรภรณ์ครับ กลับมาสร้างความประทับใจกันอีกครั้งตามสัญญานะครับนำเอาบทเพลงสุนทรภรณ์มาสร้างเป็นละครเวทีครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จทั้ง 3 ครั้งที่ผ่านมา อย่างกว่าจะรักกันได้หนึ่งในดวงใจและเธอเท่านั้นครับซึ่งครั้งนี้เป็นละครเวทีลำดับที่ 4 แล้วนะครับประจำปี 2557 ที่มีชื่อว่าเพลงรักของเธอสุนทรภรณ์ The Musical ครับก็จัดขึ้นโดยบริษัท JSL Global Media จำกัด ร่วมกับมูลนิธิสุนทรภรณ์นะครับเป็นการสดุดีบรมครูแห่งวงการเพลงครูเอื้อสุนทรสนาน และเพื่อเป็นการอนุรักษ์เพลงวงดนตรีสุนทรภรณ์ให้คงอยู่ ที่ครั้งนี้ครับดึงนักร้องเสียงดีนะฮะอย่างไต้ฝุ่น KPN กนกฉัตรมารยาทอ่อนนะครับคุณโบสาวิตรี สุทธิชานนท์นะครับคุณรอนภัทรพล โตอุ่น แล้วก็ Bright af9 นะครับวิชเวทเอื้ออาภรณ์รวมถึง เนส af9 นิสาชน สิวไทยสงและอื่นๆอีกมากมายครับที่เราเห็นอยู่นี้เป็นบรรยากาศของวันที่มาร่วมกันถ่ายโปสเตอร์เพื่อประชาสัมพันธ์ละครเวทีเรื่องนี้ครับ
อื้อหือ
จัดเต็มมาก
นี่ ครั้งนี้ยังมีความเป็นละครเพลงรื่นอารมณ์ผสมลีลานะคะ ก็แตกต่างไปจากครั้งก่อนค่ะเขามีการนำเอาการเต้นลีลาศนี่นะมาเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงด้วยดูจากชุดก็น่าจะพอเดาได้ แล้วก็มีการหยิบเพลงจังหวะเต้นรำของสุนทราภรณ์ทั้งหมด 24 เพลงนะ เอามาร้อยเรียงเรื่องราวผสมความสนุกสนานเข้าไปไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
เป็นสัญญาใจอย่างหนึ่งสำหรับสุนทราภรณ์ The Musical กับJSL Global Media นะแล้วก็แฟนเพลงบอกปีละเรื่อง
และแฟนเพลง
ปีละเรื่อง จริงๆ อยากทำปีละสองเรื่อง แต่ไม่มีแรง <laughs> เป็นการ ละครผสมลีลาศค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ เพลงสุนทราภรณ์เนี่ย ส่วนใหญ่ลีลาศทั้งนั้นนะพี่เนาะ
ใช่
เนาะ
ที่ทำมาส่วนใหญ่จะเป็นดราม่าแล้วก็เป็นเพลงหวานๆเพราะๆนะคะเรามีเต้นเหมือนกันนะแต่คราวนี้เนี่ยการเต้นนี่ก็คือนักเต้นจะต้องผู้แสดงจะต้องเป็นนักลีลาศเองจริง
ครับ
ๆนะคะ เพราะฉะนั้นจึงจะเห็นได้ว่าอย่างนี้ค่ะ วันนี้เสื้อผ้าก็มาสำหรับลีลาศโดยเฉพาะ
ครับ
สำหรับโบนี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ได้มีโอกาสได้ฝึกการเต้นลีลาศค่ะ แต่ว่าชอบมากๆ แล้วก็จริงๆ เคยดูพวก So You Think You Can Dance อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกอยากขึ้นไปบนเวทีทำอะไรแบบนี้จังเลย แล้วพอได้มีโอกาสได้มา cast ละครเวทีเรื่องนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสของเราแล้วที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเต้นลีลาศค่ะ
ค่ะ
นิดนึงค่ะ
ครับ
เพราะว่าในเรื่องนี้ต้องเป็นคนที่เต้นเก่งมาก ก็เลยอยากทำทุกอย่างให้ดีที่สุดอยากทำทุกอย่างให้เป๊ะที่สุด แล้วก็ให้ตามแบบของลีลาศให้มากที่สุดเลยค่ะ
มาติดตามกันเรื่องย่อ
โอ้โห
โอ้โห ดูโพสต์ซะก่อน
เฮ้ยดิฉันว่า
ฉีกแข้งฉีกขาคิดว่ายิมนาสติก
ดิฉันว่าลีลาใหม่ด้วยนะเนี่ย
เออ
มิใช่น้อย
แสดง
อ่า
นะฮะ
ว่าละครเวทีนี้เขามีโหนสลิงใช่ไหมคะ
ไม่มีหรอกอ่ะลองดู
ฟั งทำไมต้องโพสต์แรงขนาดนี้
โอ
เพราะว่าละครเวทีครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของดนตรีโรงเรียนสอนเต้นรำที่กำลังจะถูกไล่ที่ถ้าหากว่าไม่สามารถหาเงินมาไถ่ที่
้ อ๋อ
ที่โรงเรียนได้นะครับ
ค่ะ
ก็คือต้องชนะการประกวดเต้นรำเพื่อเอาเงินรางวัลจากการประกวดเต้นรำมาช่วยรักษาโรงเรียนไว้
อืม
ท่ามกลางความพยายามในการฝึกลีลาศเขาและเธอก็จะพัฒนาลีลาของหัวใจไปพร้อมกัน
โอ้โ
ค่ะ
โอ้โหแบบชุลมุนไปด้วยนี่เหล่านี้เขาก็เคยลีลาศกันไง
ห เอาถูก
อ่าอ่า
นะฮะเขามี
ถูก
ใช่
โครงการของเขาอยู่นะครับแต่ระหว่างทางก็จะเต็มไปด้วยอารมณ์ขันสนุกสนานกันนะฮะสำหรับละครเวทีเรื่องนี้นะครับจะเปิดแสดงตั้งแต่
ใช่
25 มกราคมเป็นต้นไปถึง 23 กุมภาพันธ์ที่โรงละคร M Theater จองบัตรได้ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนนะครับวันศุกร์
อืม
อ่ะมาไปจองบัตรกันเพราะว่าสุนทราภรณ์แนวนี้ก็ยังไม่เคยมีใครทำนะ
ค่ะ
อ่ะลองดูนะคะ
อืมแต่ละเพลงนี้พี่อ่านร้องได้หมดเลยปะคะ
โอ้ยไม่
พี่อั๋นจะสนใจลองไปดูสักนิดนึงไหม
อ่า
อ๋อ
สุนทราภรณ์รูปแบบใหม่
อยากไปดูแต่ว่าไอ้ที่บอกร้องได้ทุกเพลงไม่เลยฮะ
อืม เนาะอืม
ไม่เลย ครับ
แต่
อ่าแต่ก็เป็นเพลงที่ลองไปฟังดูนะคะเขาอาจจะมา cover ใหม่ก็ได้อืม
ใช่ไม่ต้องร้องทุกเพลงไม่ต้องร้องได้ทุกเพลงแต่เราจำพี่อั๋นได้ตลอดเวลาแค่นั้นพอจบ
<laughs> ทุกครั้งที่เราไปร้องคาราโอเกะฮ่าฮ่าฮ่า
เราจะต้องจำอั๋นภูวนาถได้นะคะ
อ่ามาดูเรื่องของคนบันเทิง